โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ บี โอ เอ็ม กับเกม Ark มือถือ มา เดี๋ยววันนี้เรามาหาจับนกกันดีกว่า อ่า เดี๋ยวมาหาจับนกขี่กัน ไอ้ Pteranodon อ่า ไอ้นกปากแหลม มา เดี๋ยวมาหาจับสัตว์ อ่า เวหากันบ้าง อ่า มันจะได้สะดวกสะดวกในการสำรวจ สำรวจแมปหน่อย อ่า มา มาหาจับมันกันวันนี้ มา ก่อนอื่นเตรียมของก่อนเลย เปลี่ยนเป็นลูกดอกยา ยาสลบไป damage เท่าไหร่เนี่ย ร้อยสิบ เฮ้ย มันแรงไปป่าวะ ร้อยสิบมันแรงไปแม่ ไอ้ Pteranodon มันเลือดไม่ค่อยเยอะด้วยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าใช้หน้าไม้ดีกว่า ใช้หน้าไม้ดีกว่า อ่า ดูซิ damage เท่าไหร่ สามสิบห้า น่าจะได้อยู่ โอเค เอาหน้าไม้แหละยิง แล้วก็ขาดอะไรอีกเนี่ย โบล่า เอาไว้เคลี้ยงใส่มัน อ่ะ มันจะได้ไม่บินหนีเรา คูณสิบด้วย มาหนึ่งชิ้น นาโคติกด้วย เอามาเผื่อเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน อ่า ค่าสลบมันลดค่อนข้างเร็วนะ ต้องใช้ อ่า ยาสลบ ยากันสลบเยอะหน่อย เออ ยากันตื่นสิ เออ ต้องใช้เยอะหน่อย เพราะว่ามันตื่นเร็ว มาหาจับกันเลย ไหน อยู่ไหนกันหมดเลย อ่ะ นั่นไง ตัวนี้เวลอะไร เวลหนึ่งร้อย โอ้ ใช้ได้อยู่ เวลหนึ่งร้อย แต่อยากได้เยอะกว่านี้ เออ มีคูณสิบแล้ว จับเวลสูงๆไปเลย น่าจะคุ้มกว่านะ หาเวลสูงๆไปเลย มีสักร้อยห้าสิบหรือสองร้อยไหม เออ ขอสักร้อยห้าสิบก็โอเค อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สิบ อันนี้ห้าสิบ เออ พูดถึงยาคูณสิบ ไอ้ part ที่แล้วใช่ปะ ที่ผม อ่า ตายแล้วเกิดอ่าตายแล้วว่ามาเกิดที่บ้าน ผมลืมไปเว้ยผมถือยาคูณสิบไปด้วยสองสองอันเออ นั่นคือถ้ามันตายแล้วก็ยาคูณสิบมันหล่นไง นั่นแหละ <laughs> พลาดเลย เสียยาคูณสิบฟรีไปสองชิ้น กับการแลก artifact มา ก็ไม่เป็นไร คนเรามันพลาดกันได้ เฮ้ยแต่ก็คุ้มอยู่นะเอาเราได้เอาเตียงไปวางในถ้ำแล้วไง เพราะว่าไอ้ถ้ำนี้มันก็ drop ยาคูณสิบง่ายอยู่นะ ไอ้ถ้ำ hunter เนี่ยมันมีโอกาสสุ่ม drop ยาคูณสิบได้บ่อยอยู่ ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้หายากอะไรหรอกยาคูณสิบอะ อันนี้ส่องไปแล้ว มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย ฝั่งทางนั้นเหมือนเห็นอยู่นะแวบๆเหมือนเห็นอยู่ เมื่อกี้สูงสุดหนึ่งร้อยใช่ปะเวลหนึ่งร้อย เงาแวบๆเงาแวบๆ มีไหมเนี่ย อันนั้นเวลอะไร เวลอะไรเอ่ย สองร้อยสิบเฮ้ยเฮ้ย เวลเยอะว่ะตัวนี้เวลเยอะว่ะสองร้อยสิบเลย เฮ้ยเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ ไปเลยโอ้ได้มาสองร้อยสิบเลยเว้ย ไปไปไปรีบไปรีบไป เดี๋ยวมันบินหนีก่อน เฮ้ยพี่พี่อย่าเพิ่งบินพี่ไปไหน ใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย เออตัวนี้แหละตัวนี้แหละไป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  เดี๋ยวบินหนี คุยยังคุยยังเออเรียบร้อยยิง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 โอ้ยโอ้ยเลือดเยอะว่ะตัวนี้เลือดเยอะว่ะ เฮ้ยมันจะสลบก่อนไหมเนี่ย โอเคโอ้โห สามนัดล่วงแหม เห็นมันเลือดมันเยอะนึกว่ามันจะหลุดออกไปได้ ดีสลบก่อน โอเค หยอดไปเลยคูณสิบชิ้นแรก ปึ๊บ แล้วก็นาโคติกเลย หยอดไปเลย ก็ค่าสลบมันลดเร็วไอ้ตัวนี้ ไปไปหยอดไปให้หมด อย่าไปเสียดาย เพราะบ้านเรามีนาโคติกเยอะ เนื้อเน่าเรามีเยอะ เนี่ยหยอดไป โอเค เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้คราฟอ่านมาเลย คราฟอ่านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้อัพ engram นี่หว่าลืม engram Pteranodon อยู่ไหน Pteranodon อ่าอ่ะเนี่ย อ่ะสามเลเวลสามสิบแปดครับได้อ่ะสิบห้า ember ถุย สิบห้า point สิเออใช้สิบห้า point ในการ craft ในการอัพ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยหยอดแล้วกันเดี๋ยวไป craft อานมันก่อน ใช้อะไรบ้างเนี่ย คิตตินเออว่ะมันใช้คิตตินด้วยนี่ว่ะ อยู่บ้านมีคิตตินพอไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม่รู้ว่าพอไหมเดี๋ยวไปดูก่อน ไม่ค่อยได้ฟาร์มคิตตินด้วยสิ เดี๋ยวถ้าถ้าไม่พอค่อยไปหาแล้วกัน ถ้ามันขาดเยอะนะเออ ค่อยไปหา เดี๋ยวเราจับให้มันจับมันให้ได้ก่อนค่อยไปหา ถ้าเกิดคิตตินมันไม่พอครับอ่าน คือต้องคุมมันนะไอตัวนี้ เพราะผมกลัวมันตื่นเร็ว ค่าสลบมันลดไวมากเลย มันต้องเฝ้าตลอดอะ พอไม่เอ่ยพอไม่เอ่ย พอเถอะ พอไหม แปดสิบสี่โอเคแหมพอเว้ยพอ โชคดีโชคดี โชคดีที่ของพอต่อไปอะไรเนี่ยไฟเบอร์หนัง ขาดไฟเบอร์กับหนังมา ไฟเบอร์มีเพียบ โอเค แหมนึกว่าจะต้องไปฟาร์มเพิ่มซะแล้วไปเก็บไปไม่ใช่ก็เก็บไป อย่าเพิ่งตื่นนะหยอดไปหยอด narcotic ไปร้อยกว่าเม็ด ตื่นเร็วก็เกิน ไหนดูซิ ไปหยอดเลย ขึ้นเยอะไหม เฮ้ยก็ขึ้นเยอะอยู่นะต่อหนึ่งคำ โอ้โหแต่ไอ้เปอร์เซ็นต์เทมันเด้งช้าว่ะไอ้แถวแถวขาวๆมันเด้งช้าว่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วรอนานเลยเนี่ย ก็เอาไงดี เดี๋ยวไปหาฟาร์มเนื้อน่องปะน่าจะขึ้นเร็วอะนะ แต่ว่าแถวนี้มันมีตัวไหน drop เนื้อน่องไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีว่ะแถวนี้ ถ้ามีก็น่าจะมีแต่คอยาว แต่ไม่รู้มีคอยาวไหมเนี่ยแถวนี้ ไอ้ตัวสามเขาก็ไม่น่าจะ drop นะเนื้อน่อง ไปไกลไม่ได้ป่ะต้องคุมมันนะ กลัวมันตื่นก่อน เอ้ยเดินธรรมดาก็ได้มั้งเออขึ้นเร็วอยู่ รอไปรอไป คูณสิบไปอีก เสียงตัวอะไรร้องเนี่ย ใครมาตีกันแถวนี้ครับ ไปหยอดไป หยอดไปให้หมด เนี่ยระหว่างรอ ขอฟาร์มเนื้อแมงกะพรุนรอแล้วกันเออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดด <laughs> กดผิดกดผิดไม่กดกระโดดใส่แมงกะพรุนเฉยเลย อุ้ยดีไม่โดนมัน ถ้ากระโดดใส่ตัวมันนี่โดนช็อตเลยเนี่ย ช็อตทีนี่แตกเลยนะครับ พอเวลมันเยอะดูดิ แหมเวลตั้งเก้าสิบเลยเลือดหกร้อย เฮ้ยมาพี่ขึ้นมาดิพี่เอ๊ะเอ๊ะ อย่าอย่ารอกันนะอย่ารอกัน โอ้ไอตัวนี้เวลเลือดพันเลยว่ะ โอเคเหลี่ยมนี้ตีได้อยู่ เนี่ยตีนานเลยอาวุธไม่ค่อยแรง ของไม่ค่อยแรง ธนูเราแรงสุดตอนนี้ เอาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมา โอเค แค่นี้แหละ ส่วนตัวอีกสองตัวมันอยู่ลึกเอ่ออยู่ลึกเกิน ลงไปโดนมันช็อตช็อตแน่นอน รอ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  รอต่อไป เฮ้ย ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ มาทำไม ก๊อปปี้ อ้าว อยู่ไหนแล้ววะ แตกแล้วเหรอ เนี่ยรอรอรออีกสามคำเนาะน่าจะตื่นแล้วแหละ โอเค อีกนิด อีกนิด จะเต็มแล้ว โอเค มาจับได้แล้วกับ Pteranodon หรือไอ้นกปากแหลม อ่า โอ้ เวลเด้งมาเป็นสามร้อยสิบสี่เลย จากสองร้อยสิบ โอเค มา ได้สัตว์ปีกมาใช้แล้ว เอามาขี่กันเลยดีกว่า ปึ๊บ อ่า อันนี้ลง อันนี้ขึ้น โอ้ พิ้วเลย เนี่ย เร็วเลยเนี่ย เนี่ย ดูขอดูค่าพลังหน่อยสิ มีอะไรยังไงบ้าง เลือด สองพัน โอเค stamina พันสี่ น้ำหนักเท่าไหร่ อืม น้ำหนักน้อยไปหน่อยนะ ไอตัวนี้มันแบกน้ำหนักได้ไม่ค่อยเยอะแหละ แต่ว่ามันเร็วนะ โอ้ damage ห้าร้อยแปดสิบเลยเหรอ speed ร้อยสามสิบหก อืม ใช้ได้ ใช้ได้ เวลมันเยอะด้วยแหละ เออ ค่าพลังโอเคเลย อืม กัดได้ กัดได้ คือถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนมันมีไอ้ skill ปั่นใช่ปะไอ้ skill หมุนนะ ที่มันจะหมุนตัว เออ แล้วก็ปั่น แต่เหมือนว่ามันต้องไปตั้งค่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ โอเค เราเอาไปไหนกันดี เอาไปเปิด map ป่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวบินสำรวจ map เล่นกัน โอเค ไป ไปสำรวจ map ก่อน เออเดี๋ยวบินไปหารังบีเวอร์ดีกว่าป่ะเออ หาเก็บไปพวกซีเมนต์ดีกว่าเออแถวรังบีเวอร์ เออมาทางนี้ดีกว่า จำได้ว่าไอ้ทางนี้มันมีรังบีเวอร์อยู่ เปิดแมปไปด้วยเลย สะดวกขึ้นเยอะ เดินทางไวขึ้นเยอะพอมีนกใช้แล้ว ไปสวัสดีพวก เวลเท่าไหร่พวกโอ้เวลสองร้อยโอ้ เอาเวลน้อยกว่าเราไม่เป็นไร อันนี้ร้อยแปดสิบโอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ Pteranodon เวลเยอะดีว่ะ แถวแถวนี้เนี่ย ไปเก็บของที่รังบีเวอร์ดีกว่า จำได้จำได้ตรงนี้มีรังบีเวอร์ มีไหม มีมา spawn ไหมเจอแต่บีเวอร์ไม่เจอรัง เออเวลเยอะไหมวะส่องก่อนสิ ถ้าเวลเยอะไม่รู้จะจะไปเก็บทันไหมหรอก กลัวมันจะตีเราตายก่อนนะ โอ้ยสองไม่โดนอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเองอยู่นิ่งๆหน่อยเฮ้ย สี่สิบเพื่อสี่สิบ อันนี้แหละ แปดสิบโอ้อันนี้เลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะอยู่ ว่าแต่รังมันอยู่ไหนเนี่ย มันผลิตผลิตรังยังเนี่ย โอ้มีไอเคด้วย ไอเค ไม่เห็นรังมันนะ สงสัยมันยังไม่สร้างมั้ง ไม่เห็นอะ ไม่มีฝั่งนี้มีไหม น่าจะไม่มี มันน่าจะยังไม่สร้าง สงสัยมันเพิ่งสปอนเมื่อกี้มั้งสปอนตอนเรามา เออ ไม่เป็นไร ถือว่าอ่าบินเล่นบินเล่นแล้วกัน เปิดแมปเล่นๆหน่อยเออ สำรวจพื้นที่ โอ้ไอแรปเตอร์ ไอแรปเตอร์นี่ไม่ว่าอะไร โอ้ตีกับสามเขาอยู่ ไม่ไปยุ่งแล้วครับผมแค่มาสำรวจพื้นที่เฉยครับ เชิญพวกพี่ตีกันไปครับ ผมแค่มาบินเล่น เฮ้ยเฮ้ยเสียงทีเล็กว่ะเฮ้ยมีทีเล็กมาเกิดแล้ว เวลสิบอ๋อเวลน้อยไปอ้าวตายแล้ว อ๋อยังไม่ตาย ทีเล็กโดนลุม เรื่องของมันละกันไม่เกี่ยวกับเรา อ๋อนี่มันมากดไอ้ตรงโซนแถวบ้านเราเลยนี่หว่าใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ จำผิดจำผิดแหม เหมือนโซนแถวบ้านแล้วนะตรงนี้ แต่มันไม่ใช่ ไปกลับบ้านดีกว่า สำรวจเล็กๆน้อยๆไม่ใช่หรอกมันจะมืดแล้วไงเออ ตอนมืดมันมองลำบาก ค่อยมาสำรวจตอนเช้าไปกลับบ้านเราดีกว่า เราแค่มาทดสอบประสิทธิภาพเครื่องเราเล่น สายการบินแอร์ไลน์ Pteranodon แอร์ไลน์ ไปไปบีบ้านบีบ้าน มาเช็คแค่เล็กน้อย โอ้มี airdrop ด้วย airdrop สีน้ำเงิน เฮ้ยเฮ้ยตรงแถวบ้านเรามันมีรังบีเวอร์แล้ววะ เฮ้ยบีเวอร์มันมาทำรังแล้ววะ แหมรังบีเวอร์ดันเกิดใกล้บ้านซะงั้น เราก็ไปหาสกายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไอ้งูก่อนเดี๋ยวมันมากัดเรา อย่าไม่ต้องมาไอ้งูไม่ต้องมา เฮ้ยลูกลูกลูกอยู่นิ่งลูก เฮ้ยหลอนเสียงไอ้งูว่ะไอ้งูมันอยู่ไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว stop ก่อนลูกลงมาลงมาจอดจอด เออ เดี๋ยวพ่อขอขโมยของกัน อุ้ยไม่มีอันนี้ว่ะไม่มีซีเมนต์ว่ะ ยังไม่เอาแล้วกัน ให้มัน ให้มันอ่าให้มัน craft ซีเมนต์ให้เราก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บดาบหน้า โอเคให้บีเบอร์มัน craft ไปก่อน เพราะเราเป็นหัวขโมย <laughs> มาขโมยของบีเบอร์ซะงั้น เฮ้ยถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยเหลี่ยมไหนดีสวยๆอ่ะนี่ก็ได้สวยอยู่ โอเค แชะอ่าเรียบร้อย โอเค อ่ะมาจอดบ้านดีกว่า หลังจากไปบินเล่นมา อ่ะจอดเรียงกันเลยเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเควันนี้ก็ไปจับ อ่า ให้นกปากแหลมมาได้เนาะ Pteranodon อ่า โอเคสำหรับ part นี้ก็ จบไปเท่านี้ก่อนนะครับก็ท่านเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ เย่